คนค้นคน
บ้านน้ำมีดเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน ตั้งอยู่ท่ามกลางความสมบูรณ์ของธรรมชาติโอบล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียวนะครับ ชาวบ้านที่นี่มีประมาณ 40 หลังคาเรือน 100 กว่าชีวิต แต่สามารถรักษาแล้วก็ฟื้นฟูพื้นที่ป่าได้มากกว่า 40,000 ไร่ จนทุกวันนี้นะครับ บ้านน้ำมีดเป็นต้นแบบชุมชนที่สามารถอยู่กับป่าได้อย่างเกื้อกูลและก็ยั่งยืน และที่สำคัญนะครับ ยังเป็นหลักฐานที่สะท้อนให้เห็นว่าจังหวัดน่านไม่ได้มีแต่ภูเขาหัวโล้นนะครับ อย่างไรก็ตามก่อนที่บ้านน้ำมีดจะมีพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันที่นี่ก็เคยเป็นภูเขาหัวโล้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่เมื่อก่อนเขา พูดง่ายๆบุกรุกหรือเขาเรียกอะไร
ไม่ใช่ไม่รู้คือเขาทำกิน
ทำกินของเขาอยู่แล้ว
ตามวิถีชนเผ่าลัวเขาก็คือเขามีการทำไร่หมุนเวียนก็คือปีนี้ทำตรงนี้
ครับ
10 ไร่นะครับ
ครับ
ปีที่2ก็มาตรงนี้10 ไร่ ปีที่3ปีที่4พอปีที่5ก็มาเปลี่ยนมาทำตรงที่เก่าเพราะต้นไม้มันขึ้นแล้ว คือการเปิดป่าใหม่เนี่ยมันจะทำให้ดินดี
ครับ
แล้วปลูกแล้วก็โตครับนี่คือวิถีของคนลัวเขา
เขา นี่มองตรงนี้เหมือนเล็กๆแต่จริงๆเป็นก็คือบริเวณนี้ทั้งหมดเลยเมื่อก่อน
ตรงนี้ข้างหลังนู้นครับอีกเยอะมากข้างหลังนู้นไปอีก4
โอ้สุดลูกหูลูกตาเลยเหรอ
วันใช่ใช่ใช่
เมื่อก่อนหัวโล้นหมดเลย
ครับแต่ตรงนี้คือพื้นที่ที่ดูแลโดยชุมชนร่วมกับเจ้าหน้าที่
ครับ
41,000 ไร่เนี่ยเป็นป่าสมบูรณ์
ครับ
คือตรงนี้เป็นป่าสมบูรณ์ตัวชี้วัดคือมีอะไรมีหมี
โอ้ยในพื้นที่เนี้ยนะ
ครับวันนี้ ชาวบ้านเพิ่งเจอเสือมา แล้วก็มีนกเงือกตัวชี้วัดชัดเจนว่ามันสมบูรณ์ขนาดไหนแล้วชุมชนก็คือดูแลป่าผืนนี้ด้วยผืนนี้ด้วยตรงนี้ที่ทำกินเขา
ครับ แม้ภายนอกที่บ้านน้ำมีดนะครับจะดูมีป่าที่อุดมสมบูรณ์เขียวขจีนะครับแต่ว่าพอเข้ามาภายในนี้ก็ยังคงเห็นพื้นที่ที่ถูกบุกรุก แต่จริงๆแล้วพื้นที่เหล่านี้ไม่ได้ถูกบุกรุกนะครับแต่เกิดจากการจัดการของชาวบ้านและก็เจ้าหน้าที่ครับ
นี่เป็นพื้นที่ที่เขาจัดการเราจัดการให้เขา
ครับ
การจัดการก็คือเราขุดนาข้างล่างให้เขาที่บอกครอบครัวคนหนึ่งให้5
อืม
ไร่แต่พื้นที่ได้เขายังทำอยู่
ครับ อืม
แต่เราก็ค่อยเปลี่ยนไปก็คือลักษณะว่าเราเอาพืชแทนข้าวโพดมาแทน
อืม
ตอนนี้ที่เห็นอยู่กำลังปลูกก็คือจะปลูกลำไย
ลำไยอืม
มะม่วงหิมพานต์
ครับ
วิธีการก็คือ เราปลูกมะม่วงหิมพานต์ไปด้วยลำไยไปด้วยและปลูกข้าวโพดไปด้วย
อืม
ปีที่1เก็บข้าวโพดขายปีที่2เก็บข้าวโพดขายปีที่3พอลำไยออกเขาก็เริ่มปลูกข้าวโพดโดยปริยายก็คือตรงเนี้ยมันเป็นวิถีของเขาแทนที่เขาจะปลูกข้าวโพดแล้วเราจะห้ามเขาไม่ให้ปลูกข้าวโพด
มี ครับ อืม
มันก็ไม่ได้เพราะว่าวิถีเขานานแต่เราหาสิ่งที่ดีกว่า
ครับ
ที่ยังยึดหน้าดินที่ไม่ต้องพ่นยาทุกวันไม่ต้องมาเปิดหน้าดินเปิดป่าทำลายป่า
อืม ครับ อืม
ไม่ให้เอาวนเกษตรเข้าไปแต่ตรงนี้วนเกษตรต้องอยู่ในพื้นที่ซึ่งเราจัดสรรให้เป็นที่ทำกินเก่า
อืม ครับ ครับ
แต่ป่าผืนนี้ ที่สมบูรณ์เนี่ย40,000 กว่าไร่เนี่ยก็ปล่อยไว้เป็น
อืม อืม
ที่ต้นน้ำไปเพราะฉะนั้นการจัดการเราก็มีอยู่3
ครับ
step step หนึ่งก็คือ ป่าผืนใหญ่แล้วก็2คือที่ทำกิน3 ที่อยู่อาศัยก็จะ
ครับ อืม
ครบกระบวนการตามนี้
คือถ้าเรามองตรงนี้ที่ผมเห็นก็คือพอมันพ้นเขตพื้นที่ทำกินนี่คือแนวป่าเลย
ใช่
เขาจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้คือพื้นที่
เขาเลย
ทำกินพื้นที่ป่า
สำรวจดิ เดินกับชาวบ้านเลยเดินด้วยกันเลยเจ้าหน้าที่พวกผมชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านเดินจับพื้นที่กันอ๋อตรงนี้นะแบ่งตรงนี้นะของผมนะอยู่นั้นอยู่นี่ก็ว่ากันไปจับพิกัดมาแล้วนะหมุดจับหมุดประมาณเกือบ
ครับ อืม
2,000 หมุดทั้งหมดเนี่ย
ชาวบ้านรู้พื้นที่ใครพื้นที่มัน
รู้ก็เดินสิเดินด้วยกันเราทำประชาคมกันมาแล้วก็เดิน
อืม ครับ
ในกอเท่านี้นั้นเท่านั้นแต่ต่อไปคือตรงนี้ป่าก็ไม่มีใครไปตัดแล้วเพราะห้ามขึ้นนี้แล้ว
อืม แล้วทำไมเราไม่ปลูกป่าหมดเลยอะเอาพื้นที่
ปลูกป่าหมดเลยแล้วชุมชนอยู่ยังไงนะครับ
เออ
ชุมชนอยู่ยังไงจะให้เขาไปอยู่ไหน
ครับ อืม
คนข้างนอกยอมรับเขาไหมให้เขาออกไปอยู่ข้างนอกย้ายเขาไปเหรอ มันไม่ได้ครับ
อืม
เขาก็มีสิทธิ์เป็นคนไทยคนหนึ่ง เพียงแต่เป็นพื้นที่ที่มันเป็นเขาขึ้นมาเฉยแต่ที่อื่นถ้ามันเป็นพื้นราบก็มีปัญหาใช่ไหม
ครับ อืม อืม
ก็เราก็ต้องเข้าใจเขา
ครับ
ถ้าเราไม่เข้าใจเขาเราจะได้ใจเขาได้ไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างวิธีที่เปลี่ยนเนี่ยเราไม่ใช่มาบอก ปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลยเราค่อยอธิบายเขาฟังเราทำยังไง
มีวิธีการแบ่งไงบ้านนี้กี่ไร่กี่ไร่กี่ไร่
ก็คือมันมีวิธีอยู่ว่าบ้านไหนลูกเยอะก็จะมีเขาจะจัดสรรกันเองโดยชุมชน
อ๋อครับอืม
ว่าตรงนี้แต่ก่อนคนหน้าผมไม่พอกินจริงขอ
อืม
คือมันคุยกันอ่ะไม่ใช่ว่าผมได้เยอะคนนั้นคนนี้ไม่ใช่
ครับ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีบ้านนี้สมมติว่าอย่างตรงนี้หลักที่ปักเห็นไหม
ครับ
ขาวๆถ้าสมมติว่ามีใคร
อ๋อโค้งนั่นคือแนวป่าตรงนั้นคือขาวๆนั่นคือหลักอืม
ใช่นั่นหลักคือปักห้ามขึ้นแต่ว่าสมมติว่ามีเจ้านี้เขาพยายามจะเปิดไปถึงสันเขาจำได้ไหม
ครับ
ชาวบ้านจะจัดการกันเอง
อืม
เอ้าทำไมขึ้นไปล่ะตรงนี้เราปักไว้แค่นี้
อืม
ตรงนั้นก็คือไม่ได้มันเลยป่าเป็นพื้นที่ป่าไปแล้วเพราะฉะนั้นแต่ว่าไอ้ข้างล่างจากเขาลงมา เราก็ปรับเปลี่ยนจากข้าวโพดมาเป็นพืชเศรษฐกิจตรงนี้
ครับ อืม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 นี่ผมเปรียบเทียบได้ไหมจริงๆน่านข้างนอกน้ำมีดนี่ก็มีแนวคิดนี้หรือว่านั่นคือโดนบุกรุก
ที่อื่นมันมีนายทุนเข้ามามีการจัดการเข้ามามีการเปิดป่าถ้าสมมติเจ้าที่มาอยู่เขาก็เปิดไปเรื่อย
อืม ครับ อืมอืม
เงี้ยเอาพื้นที่มากไว้เข้าใจไหมครับแต่ที่นี่มันจัดการโดยการคุยกันพูดคุยกันแล้วเจรจาจบหมดแล้วคือว่าเอาแค่นี้นะวิธีเราอยู่แค่นี้แค่นั้นคนเขาขยันด้วยไง
อืม ครับ ครับ
ชาวบ้านเขารับผิดชอบเขาขยัน ถ้าเป็นวันอื่นล่ะไม่ทำดีกว่าพอแล้วนอนอยู่
อืม
เดี๋ยวถึงเวลาก็นายทุนก็มาเอ้าจะถ่ายที่ไหมถ่ายให้ก่อน เอาเม็ดพันธุ์ไหมเอาใส่ให้ก่อน
อืม
ถึงเวลา4 เดือนมาตัดเหลือไม่เหลือสักบาทก็กู้ใหม่ก็วนเวียนเป็น
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องของกับดั
อืม
กหนี้สิน
ครับ
ลุ่มน้ำมีดก็คือการจัดการโดยเราเอาสามราชามาจัดการมาดำเนินการทั้งหมดก็คือ เศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้นการจัดการคือการจัดการพื้นที่เล็กให้ได้คุณภาพเยอะที่สุดพื้นที่เล็กแต่ว่ามันมีการจัดการพื้นที่เล็กแล้วก็ให้ผลผลิตเยอะ เห็นไหมครับสองก็คือ มีการอยู่กันคนอยู่ป่าอย่างยั่งยืนมีการดูแลให้เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันเจ้าหน้าที่กับประชาชนดูแลร่วมกันเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราไปช่วยเขาเราไปให้เขามีความรู้เพิ่มจากการทำการเกษตรอย่างถูกวิธีก็ทำให้ รายได้เขาเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นเกษตรหรือจะเป็นเรื่องการเลี้ยงปศุสัตว์เราก็ช่วยเขาทุกอย่างให้เขามีรายได้ เพิ่มขึ้นมีเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายรายลดรายจ่ายก็คือการหาอาหารมีวิธีการไม่ต้องไปซื้อเขาครับปลูกที่กินกินที่ปลูก
ทุกวันนี่มันต้องได้เข้าป่ากูวันเลยครับ ไปโละหางัวหาควายไป งัวควายเขาปล่อยไว้ในป่านะครับเนาะเหมือนเขาไปหองัวหอควายเขาก็ไปหอป่าด้วย ป่าเห็ดก็เก็บเห็ดป่าอย่างก็เก็บมากินมาอย่างนะครับขึ้นมาขายได้นะครับเนาะ
พอไปทางไหนมันตอนเช้ามักที่ไหนเขาเขียว ไปอยู่ไปทำ มาหากินไปไล่ไปนาก็พอทางไหนก็เขียว สบายใจมีความสุขด้วย
ก็คือที่คำพูดหนึ่งที่ป๊บคือวิถีป๊บจะเห็นสังเกตว่าหน่วยการน้ำมีดผมไม่เคยไปเปลี่ยนวิถีของคนหมดเลยนะ ไม่ใช่เฮ้ยไม่นี่ไม่ได้นู่นนี่ผีเผลอผมยังนับถือเหมือนเขาทุกอย่างยังผูกเป็นลูกเป็นหลานอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นวิถีของเขา ที่ทำก็คือมันว่ามันธรรมชาติของเขาที่ทำอยู่แล้วไงเขาก็แค่สืบสานต่อแต่ว่าถ้ามันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาบอกให้เปลี่ยนวิถีเขา เขาอย่างไรป๊บก็คือเอ้ยอย่างนี้ ปลูกนี่ที่เปิดป่าเลยใช้รถไถดันแล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลงใส่อู้ดีปีได้แสนปีสองได้สามมันจะมีคนเข้ามาแต่ถ้าเจ้าที่เราไม่อยู่ล่ะ เขาจะไปก็สบายก็ไปเป๋ไปทางเขาหมดเลยแต่ถ้าเราอยู่เราก็ใช้ศาสตร์ประชาบอก1 2 3 4เราต้องช่วยกันต้องเป็นเครือข่ายต้องมีการแบ่งปันกันการให้ที่ผมบอกศาสตร์ประชาคือให้ไม่ใช่มีการขโมยกันนะมีแต่ให้ช่วยเหลือกัน
หลักๆคือการแบ่งปัน
ใช่